เอาละค่ะ ก็กราบสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> คิดถึงกันไหมเอ่ย ไม่ได้เจอกันนานเลย ใช่ <coughs> แล้วก็อืมคือถ้าเห็นว่ามีอะไรแปลกไปทุกคนไม่ต้องสนใจนะ ก็คือเราอ่ะ คือตัวเราร้อนเงิน เราเลยไปขายรหัสอันอันเดิมของเราทิ้งทำให้ตอนนี้รหัสอ่ะ ก็จะเป็นคนละรหัสกับที่เคยลงในช่องด้วยนะคะ แจ้งไว้อย่างนี้ก่อน <coughs> แล้วก็คลิปเนี้ยอาจจะมีคำหยาบเยอะมากๆเลย ขอเตือนทุกคนที่รับไม่ได้ในคำหยาบนะคะ ว่าคลิปนี้คำหยาบเยอะมากๆ เพราะว่าเราเล่นกับเพื่อน เสียงก็อาจจะอุบาทบ้างนะ เพราะว่าคือไม่ได้อัดนาน ใช่ ส่วนคลิปในวันนี้ก็คือ จะมารีวิว skin ของทางด้านเนียโมลี่ของ skin น้ำหอมนั่นเองค่ะก็คือเป็น skin เป็น skin ที่สวยมาก คือคือคือเรายอมเรายอมเอาตังค์เพื่อมาซื้อ skin เนี้ย มันมันสวย คือทุกคนก็น่าจะรู้ว่า <laughs> skin เนี้ยสวยมาก ใช่ นี่ก็เป็นทางด้านของ skin เนียโมลี่ ส่วนโหมดที่เราจะเล่นก็คือทารอตนั่นเอง เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะคะ ก็ไปรับชมในเกมกันเลยค่ะ
ไม่รู้ลืมเหมือนกัน
นั่นเด็กโอ้โห เกิดแท้งน้ำ
นี่นี่
เกิดแท้งน้ำอะ
อุ้ยลีโอ
ฮะ
เบสลีโอลีโอ
มันยังอยู่ไหมนะ
ลีโอ
อีตัวนั้นอะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก
อยู่มันก็เดินกับกูเนี่ย
เครื่องกูแหลก เครื่องกูแหลก โอ้
เบสพูดถูกเบสฝั่งตรงข้ามเกิดลงอ่ะ
เครื่องล็อกด้วย สวัสดีหมอ
ระวังเดินเจอหน้านะ
เจอแล้ว เจอหน้าหมอแล้ว โอ้ยแหลกแหลก
ฮัลโหล
แหลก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  เฮียมันมาเป็นลีโอเลย จริงๆมันก็ยังไหว
ทำไมต้องเอาหมอแบบ
เอ๊ะไอ้แซกน้ำแดง ลีโอตัวนี้มันเล่นเป็นปะหรือแค่หรือแค่เล่นลีโอ
คาวบอยตัวนี้ใครเนี่ย
เพื่อน
คาวบอยตัวนี้เพื่อนเราก็แซกวะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหล่น
เออเพื่อน
หล่นปุ๊บแล้วแม่งอันนี้เลย หล่นแล้วมันมีน้ำแดงตี แขน พี่จ๋าพี่อย่าอุ้มพี่อย่าอุ้มหนูแล้วโดนตีตอนมีน้ำแดงนะไม่แหลก
โอ้ my god
My tablet
อุ้ย
โอ้ my tablet
แหลกเหมือนกันแหลกเหมือนกัน
โอ้ ยโอ้ยอ้า
กรีดกราดมาก
อือหือ
ทำไมอยู่ก็แหลกวะ
โคตรแหลกอ่ะตานี้แหลกที่หมายเลยเย้ยพี่เอ้ยน้ำแดงพี่ แหลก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 
มันยังหน้ายิวต่อหน้าน้อง หมอเนี่ย
โอ้ โอ้อย่างน้อยก็มีคนอุ้มขอบคุณที่อุ้มแม่งแหลก แหลกมากตาเนี้ย ทำไมปรับภาพกากแล้วแหลก
หาเก้าอี้ที่ไทย
ปรับภาพกากแล้วแหลกกว่าปรับภาพสูงดีเวะ
เออเลิศนะ
อืม น้ำหอมน้ำหอมเหลืออยู่สองขวดแต่ยังไม่ได้ซื้อเลยไม่มีตังค์ แม่งเอ้ยเกือบ
ได้โปรดส่ง
ไม่แน่ใจว่าลี
เฮ้ยเมื่อกี้อะไร
โอ้ย
มา มา
โอ้โห
แข็งมันแข็ง
เพิ่งสังเกตเมื่อกี้คาวบอยมันไม่ได้โดนตีมันวางกูลงและกูโดนตี
ว้าว
ขอบคุณ จะตายแล้ว เอ้ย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  พี่จ๋าอุ้มหน่อยพี่จ๋า
โอ้ my god
อยากได้ดอบลินอ่ะมีใครซื้อดอบลินวางได้บ้าง
ทุกคนมันจะตายแล้วทุกคนทำอะไรก็ทำนะ
วางกูลง
เปรตสวรรค์
ยิงมันยิงมัน
เปรตสวรรค์
ยิงมัน
มีปืนมีปืนก็ยิงเลยมีปืนก็ยิงเลยอุ้ยรู้สึกว่าเหมือนจะรอด
มันไปไหนแล้วกูจะซื้อปืนหิวกูอ๋ออ๋อ
มันมาหานี่ตรงกลางตรงกลาง
แรก
มาหาเลย
กูต้องการน้ำหอม รีบหิวเด้อก่อนดับลิน
ว้าวโอ้โหมัน
ถ้าดับลินหิวก่อนหิวใหม่เด้อรีบหิวเด้อ
ไอ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนนะ
ไอ้แซกไอ้แซกดับลิน ไอ้แซก
เอ้ยมันมาอุ้มมา
หิวใหม่หิวใหม่ เอ้ยไม่เป็นไร
เนี่ยโอ้ย
ฝั่งนู้นอุ้มฝั่งนี้หิวหน่อยสบายเวอร์
สบายสบายอุ้ยแล้วคืออีลีโอมันอุ้มได้แค่รอบเดียวไม่ใช่หรอจะตามมาทำไม
อืม ไม่เป็นไรทอยมีคาร์บอยคนหนึ่งตามด้วยนั่นน่ะ
เออเลิศ
เหมือนมีใครดึงไม่โดน
ออกเร็วเลิศ
นี่แหลกอ่ะ
นี่เน่
ตอนนี้โคตรแหลกเลย
จบแล้วเด้อ อะไรจะมาอุ้มอะไรจ๊ะ
พี่จ๋าพี่จ๋ากำลังวิ่งไปพี่
ขอโทษนะคือมันได้สองรอบ
โอ้โหโคตรไกลเลยไม่น่าวิ่งไปทัน
จะยิงก่อนก็ได้เออวาง โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีการวาง
อลีโอมันจะมาอุ้มมา
โอ้
มันอุ้มได้รอบเดียวหนู
มันมันหมดแล้วพี่
บ๊ายบาย
พี่จ๋าพี่จ๋ามันอุ้มไม่ได้แล้วเฮ้ย
โอ้ยเออไอ้มันดึงเออ
อ๋อ อ้าว เออบางทีการที่การที่อุ้มไปเมื่อกี้ก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะ
ว้าว เออ
เอาไม่โดนด้วย
เออก็ก็ถูก
ไม่โดน
มีมี skin หมู
ไปซื้อเพิ่ม
โอ้ย skin โคตรอ้วนอะไม่เอาเว้ยอ้วนไป
ตัวเก่งโอ้ตัวเก่งพี่พี่บูลลี่มันเหรอ นี่
เออ skin มี skin แล้วไงเออเราไม่ต้องซื้อเพิ่มหรอก
ที่นี่ไม่มีเสรีบุรีเด้อ
skin ใส่ใช้หลอกกว่าเยอะ
มันก็ยังแหลกอยู่เดียวแต่ก็อ่ะก็พอได้เยอะ มันมาแล้ว
วันนี้จะ teleport ไปเจอแล้ว
เย้ยโอ้โหผู้ติดตามกูผู้ติดตามกูไปนู่นหมดเลยปล่อยกูเปิดกล่องแบบอันตรายอยู่คนเดียว ได้เข็ม
วัดละแวก
เปิดเอาอันตรายเพื่อได้เข็ม
คิดมาไป
ไม่ไปปิดไฟก่อนนะ เฮ
มัน้
ย
ปิดไฟกันด้วยเหรอ้
เฮ ยเฮ้ยไป ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไหนจ๊ะ
ฝากปิดไฟด้วย เขาไล่
ไอ้หานี่ก็วนเวียนเป็น
มันมาอีกแล้วเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรไอไอวี่มันสิงหัวไปแล้วอย่าเดินตามมาเด้อเดินไปคนเดียวเอง สิงไม่ได้ไอวี่หนูทำอะไรหนูหนูสิงยังไม่ได้ เฮ้ยแต่มันอยู่ข้างหน้า
หวานหวาน หวาน
แต่ไอไอวี่มันอยู่ข้างหน้า
โอ้ยไอ้เชี่ยเพื่อนมาบล็อก จะบล็อกทำไม
แม่งเอ้ย
ใช้ให้บล็อกไม่ได้ให้บล็อก
ไอวี่ พูดอย่างมั่นใจไอวี่ทำอะไรหนูแม่งเอ้ยไอวี่อยู่ข้างหน้า
ว้าว สุดยอดไปเลยอุ้ยใครขี่รถไฟไปแล้วเนี่ย
ก็คือมองหลัง มาละมาละสิงสิงหัวมาวับ
บอกเลยว่าอีกาแม่งโกงจัด
วับ
อีกาดำ
แม่งเอ
ไม่โกงละ
้ย ไอวี่มันแห่
มันแม่งแม่งมาบังอะไรตรงนี้วะ มันมาบังให้เพื่อนอะ ไอหาพวกนี้นี่ ตามไม่ทันอะโอ้นะ
อยู่ไหนวะ อ๋อเอออยู่นั่นนั่น
โอ้ย
อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นกูก็ไปอ้อมกูก็อ้อม
ไอเพื่อนมันบังให้มา
ไปเร็ว
ขี่หมูได้ห่าเอามันออกจากหมูได้ไหม โอ้
เอออุ้มอุ้มให้ด้วยขอบคุณ พี่จ๋าพี่ระวังโดนแห่หน้านะ หน้าแหกขึ้นมานะพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยทำไมแหลกอ่ะ
panic เอ้ย panic ไอวี่
แหลกอีกแล้ว
เกลียดไอวี่อะ
แหลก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 
แน่จริง
ในที่สุด อุ้มเพื่อนมันได้ป่ะ เพื่อนมันจะบอก
โอ้
ไม่ไม่ได้ได้แล้วโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณขอบคุณครับบอยอุ้ย แม่งเอ้ย
ไปไหนจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นโคโอโคโอโคอ
โอ้แหลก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 
โคโอโคอ
เออเกือบ อู้เกือบ เกือบฉีดน้ำหอมไม่ทันแหลก
ว้าว ใครมันเอาท้ายมาวะใครมันสอนให้เอาท้ายมาในแบบนี้
ยัง ว้ายว้ายว้ายกูกดกดไม่ยั้งเลยโอ้โห วู้
ฝั่งนั้นเป็นไงบ้างคะสบายดีไหม
โอ้ย จะตายแล้ว
ฝั่งนี้
จะตาย
สบาย
จะตายแล้ว อ้า
ผู้ติดตามคุณมาฝั่งของมาช่วยผมแล้วค่ะคุณหนึ่งคน
พี่จ๋าพี่จ๋าจะตายแล้วพี่จ๋า แน่จริง
ฉันเปลี่ยน perk นะ
แน่จริงก็ warp ขึ้นมา แน่จริงก็ warp มา warp มากูลง
มาสิวะ
ไปแล
อะไรอะไรทำไรมันร้ายทำมันร้ายอุ้ยอุ้ย
้ว ไปแล้วไปจูข้างบนแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ข้างล่างอ่ะ
กดตอนตัวดอก ขี่หมูมันขี่หมู
ไม่มีตังอ่ะ
แล้วไงวะ
ขาดตังขาด
ตีตีโดดตาม
ขาดตังสี่ร้อยต้องการตังสี่ร้อยได้ดอบลิน
โดดตามโดดตาม
จะมีผู้ใหญ่ใจดีไหมนะ
ไม่มีหรอก มีแต่ตู้คุณเตอะ
ต้องการตังสี่ร้อย ผู้ใหญ่ใจด
คืออัศวินฝั่งีตรงข้ามมาเดินตามราชา
มันกล่าวว่าจะอุ้มแล้วแหละ ผู้ใหญ่ใจดีเฮ้ยข้างบนของกูกูไม่ให้
เฮ้ยอะไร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 อะใครเป็นแย่งกันข้ามวะ
ผู้ใหญ่ใจดี
ไปไหนจ๊ะ
แล้วไอวี่ไปไหนแล้วเนี่ย ไอวี่หาย มันไม่ตามแล้ว สวัสดี
ไอวี่มันมาตามราชามันอะ
<laughs> สบายแล้วโอ๊ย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 ข้างล่างข้างล่าง
ขนาดขนาดไหนมันบังที่ทางเดินฉันด้วยซ้ำ
วับ
มันไล่ไม่ได้มันงอแงแล้วอะ
<laughs>
คุณคะ
อยากได้น้ำหอมอ่ะไม่ต้องการแล้วแหละเดี๋ยวเกมก็จบแหละ
ก็คือฉันก็ไล่ไม่ได้เอา เอามาปิดทางเอามันปิดทางไอวี่ปิดทาง
<laughs>
ช่วยด้วย เฮ้ยมึงมาตรงสไลเดอร์ตรงเนี้ย อีดอก
ไอวีปิดทาง
อีเวนอีพวกนี้ดิอีพวกไล่ไม่ได้แล้วงอแงเนี่ย ดูมันดูมันดูมัน
อุ้ม
งอแง
<laughs> กีฬามันมันภาพสดกีฬามันมัน แล้วคือไอวี
งอแงอะไรวะเฮ้ยพี่ไปตั้งใจไล่ก่อน
แล้วคือไอวีอุ้ม
เกมมันพลิกได้
มันอุ้มไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย
ดูมันตามหลังเนี่ย
ไปนั่งปั่นเครื่องกันเถอะเรา กีฬามัน
แม่งตามหลังเป็นที่
แล้วคือไอวี่เดินตามไปก็เท่านั้นนะมันอุ้มไม่ได้แล้วอะ
กูจะบ้าตายดูมันยืนบังกูอะทำตัวห้วนอีกอีห่า แต่มึงสัตว์
<coughs> กีฬากีฬามันมัน
ใจขึ้น
พี่
Help me help me help me help me
<laughs> ความสุดกีฬามันมันอ่ะโอ้โห
โอ้ย
แต่อุ้มไม่ได้แล้ว
วายอุ้มไม่ได้แล้ว
อุ้มไม่ได้แล้ว
อุ้มไม่ได้แล้ว อุ้มไม่ได้ละงับ
แล้วคืออุ้มไม่ได้แล้ว
ตัวเอง
หัวใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสักหน่อยดิขอสักหน่อยดิขอสักหน่อยดิมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
<laughs> เขา toxic อ่ะโอ้โอ้ toxic อ่ะ
ขอสักหน่อยเถอะอะไรของมึง
ไม่ได้
ไอ้วี่เป็นอะไร ไหนพูดมาสิ
เดี๋ยว <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปทั้งหมดอาจจะมีความฮาที่น้อยลงนิดนึงเพราะว่า คือคือเราพยายามหาหาเกมให้มันดีแล้วแต่มันเกมหลังๆอะที่เราอัดมาได้คือมันดีได้แค่เนี้ยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ถ้ามันไม่ดียังไงเดี๋ยวก็จะอัดใหม่ให้อีกรอบให้ทุกคนด้วยเหมือนกันส่วนคลิปในวันนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะคะขอโทษในคำหยาบอันมากมายขอบคุณค่ะ